สวัสดีครับพบกับรายการ MaNeko Hobby กันอีกครั้งนะครับในวันนี้นะครับผมจะมารีวิวเปิดกล่องง่ายๆกับตัว MG RX-0 Unicorn Gundam ศูนย์สอง นะครับ BANSHEE นะฮะตัวนี้นะครับก็เป็นกล่องดองครับเพราะว่าเคยเอามาประกอบบางส่วนแล้วก็เก็บลงกล่องดองมาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับโอเคครับเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของ box art กันนะครับที่มุมขวานะครับก็จะมีโลโก้ของ MG ครับลงมาอีกนิดนึงก็จะเป็นโลโก้ของภาค Unicorn ตรงนี้นะครับแล้วก็ซ้ายมือครับก็จะมีสติกเกอร์ที่บอกว่าในกล่องนี้จะแถมใบชิงโชคนะครับก็อันนี้หลายปีละ <laughs> นะครับโอเคนี่ฮะแล้วก็จะมีเจ้าบัญชีนครับกำลังยืนยิงอยู่นะฮะนี่ฮะสวยงามดีครับมีประกายไฟงดงามนะครับส่วนซ้ายล่างนะครับก็จะบอกว่าตัวนี้เนี่ยผลิตตอนปี สองพันสิบสอง นะครับ แล้วก็มีโลโก้ของ Bandai สีแดงอยู่ครับผมด้านล่างกล่องนะครับก็จะเป็นภาพเดียวกับ box art ด้านบนเมื่อกี้นี้นะครับส่วนด้านข้างนะครับก็จะมีภาพตัวอย่างของ Unicorn บัญชีนอยู่นะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับก็จะมีภาพตัวอย่างโหมด Destroy นะครับแล้วก็ Unicorn นะครับแล้วก็ภาพตัวอย่างตอน action นิดนึงครับเปิดกล่องดูข้างในพร้อมกันนะครับ มาดูแผง runner กันครับเริ่มที่แผง A นะฮะก็จะเป็น clear ใสออกสีส้มนะครับแล้วก็ที่แหว่งๆไปพวกนี้เนี่ยก็คือผมเคยประกอบไปบางส่วนแล้วนะครับเดี๋ยวค่อยมาว่ากันว่าคือส่วนไหนนะครับอันนี้ก็จะเป็นพวกเฟรมในต่างๆนะครับนี่ฮะจะเป็นสีส้มหมดเลยนะครับ clear ใส ถัดมาครับแผง B ฮะก็จะเป็น clear ใสสีส้มเช่นเดียวกันนะครับถัดมาครับแผง C นะฮะก็จะเป็นช่วงเกาะภายนอกของตัวหุ่นนะครับโทนสีจะออกเป็นโทนสีน้ำเงินดำนะครับ ถัดมาครับแผง D นะฮะก็จะเป็นโทนสีน้ำเงินดำเช่นเดียวกันนะครับก็จะเป็นโครงนอกของตัวหุ่นนะฮะแล้วก็จะมีนัก figure นักบินอยู่นี่ฮะสองตัวนะครับ ถัดมาครับแผง E นะฮะมีสองแผงนะครับก็จะเป็นโทนสีน้ำเงินดำเช่นเดียวกันนะครับก็อันนี้น่าจะเป็น ช่วงเกาะตรงแขนแล้วก็หัวไหล่นะครับถัดมาครับแผง F ฮะก็จะมีสองแผงเช่นเดียวกันนะครับโทนสีก็เช่นเดียวกันครับอันนี้จะเป็นเกาะช่วง ช่วงขานะครับทั้งสองข้างเลยนะฮะ ถัดมาครับแผง G ฮะโทนสีก็ยังเหมือนเดิมอยู่นะครับก็จะเป็นชิ้นส่วน part ต่างๆที่เหลือของเกาะด้านนอกนะครับ ถัดมาแผง H นะครับก็จะเป็นโทนสีเทานะครับอันนี้ก็จะเป็นช่วงของโครงในของตัวหุ่นแล้วนะครับถัดมาแผง I ครับก็จะเป็นโทนสีเทาเช่นเดียวกันนะครับ ถัดมาแผง J ฮะโทนสีเทาเช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็น part ชิ้นส่วนเกี่ยวกับพวกนิ้วมือนะฮะแล้วก็จุดขยับบางจุดต่างๆนะครับถัดมาแผง K ครับก็จะเป็นโครงในช่วงขาของตัวหุ่นนะฮะถัดมาแผง L ครับก็น่าจะเป็นโครงในช่วงฝ่าเท้าถัดมาแผง M ครับก็จะเป็นโทนสีเทาแต่ว่าจะเข้มกว่าที่ผ่านมาเมื่อกี้นี้นะครับเนี่ยลองเทียบกันดูนะครับด้านซ้ายแผง M นะฮะจะสีเข้มกว่านะครับชิ้นส่วน part ก็จะเป็นช่วงของ ตรงเอวนะฮะเอวเอวบนเอวล่างนะครับแล้วก็จะเป็นท่อไอพ่นนะครับมีแปดอันนะฮะถัดมาแผง P ครับโทนสีดำนะครับแล้วก็จะเป็นชิ้นส่วน part ของ เอ่อกระเป๋าหลังหรือ backpack นี้นะฮะแล้วก็ฝ่าเท้านะครับ ถัดมาครับแผง บี เอ นะครับอันนี้จะเป็นแผงเฉพาะของหุ่นบัญชีแล้วนะครับก็จะเป็นโทนสีน้ำเงินดำนะครับแล้วก็จะมีนักบินตรงนี้อยู่นะครับนี่ฮะนักบินของบัญชี คนแรกจะเป็น ชื่ออะไรวะผู้หญิง <laughs> มาริด้าถ้าจำไม่ผิดอ่ามาริด้านะครับถัดมาครับแผง บี ซี ฮะก็จะมีอยู่ไม่กี่ชิ้นนะครับ ถัดมาครับแผง บี บี ครับก็จะเป็นโทนสีเหลืองนะครับออกคล้ายๆแบบจะเป็นเหลืองทองแต่ว่าไม่ทองนะฮะก็จะเป็นช่วงของเขาของบัญชีนะครับแล้วก็ตรงอันนี้ที่ว่าอยู่คล้ายๆตรงหน้าอกของตัวหุ่นนะครับแล้วก็อันนี้น่าจะใกล้ๆที่ตรงคอของตัวหุ่นนะฮะ ถัดมาครับแผง บี ดี นะฮะก็จะเป็นสีเคลียร์ใสสีส้มนะครับก็จะเป็นเฟรมในของบัญชีนะฮะ แล้วก็ beam effect ดาบครับก็เนี่ยเก็บไว้นานนะครับเนี่ยเปลี่ยนสภาพไปแล้วนะครับงอจนผิดรูปนะฮะอาจจะโดนความร้อนของห้องด้วยแหละนะฮะถัดมาอันนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์แบบฟอยล์นะฮะมีอยู่ไม่กี่ชิ้นนะครับส่วนถัดมาอันนี้นะครับก็จะเป็นแบบขูดนะครับซึ่งช่วงหลังเนี่ยผมโคตรเกลียดเลยคือแบบขูดเนี่ยมันยากที่สุดละนะฮะเวลาติดสติกเกอร์หรือ decal นะฮะแล้วก็อันนี้จะเป็นสติกเกอร์แบบกาวนะฮะแล้วก็คู่มือนะครับก็จะเป็นภาพเดียวกับ box art เลยนะฮะ หน้าแรกนะครับก็จะบอกประวัติคร่าวๆของตัวหุ่น Unicorn นะฮะ ถัดมานะครับก็จะเป็นบอกรายละเอียดของแผง runner ต่างๆนะครับเนี่ยชิ้นส่วน part ที่โดนกากบาทไว้ก็คือไม่ได้ใช้นะครับแล้วก็มันสามารถเอามาประกอบเป็นโล่ได้ด้วยนี่ฮะแต่ว่าในหนังสือคู่มือเล่มนี้เนี่ยมันจะไม่ได้บอกวิธีประกอบโล่นะฮะก็ตอนนั้นเนี่ยผมจำไม่ได้ว่าผมประกอบตัวสีขาวหรือสีทองนะครับก็เลยเอาเอามาประกอบไปเลย <laughs> นะครับโอเคนี่ฮะ นะรายละเอียดด้านในนี่ครับ ก็ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะฮะรายละเอียดของ Unicorn นะครับ ส่วนหน้าหลังผมไม่แน่ใจว่าเก็บไว้นานจนมันซีดหรือเปล่าเนี่ยฮะเริ่มไม่เห็นรอยตัวหุ่นละ <laughs> เก็บไว้นานครับนี่ฮะ อ่าแล้วก็ด้านหลังนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมไปประกอบก่อนนะครับแล้วก็จะกลับมารีวิวให้อีกครั้งหนึ่งนะครับตอนประกอบเสร็จแล้วจะเป็นอย่างไรก็รอติดตามดูกันนะครับส่วนคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมกันนะครับหากข้อมูลตกหล่นหรือผิดพลาดอะไรไปก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับส่วนคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย